เคยรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างกำลังกระซิบจากภายในลึกๆไหมครับ ความรู้สึกที่บอกว่าคุณมีพลังมากกว่าที่คุณคิด พลังที่สามารถเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งในชีวิตคุณได้ ใช่แล้วครับ นี่คือช่อง PaLungChakras พลังจักระ พลังธรรมชาติ ที่จะพาคุณดำดิ่งสู่การเดินทางอันน่าทึ่ง เพื่อค้นพบพลังที่แท้จริง ที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ ผมคือนักจิตวิทยาพลังจิต ผู้ที่จะนำทางคุณผ่านมิติแห่งความรู้และความเข้าใจ ที่ไม่เคยมีใครเปิดเผยมาก่อน ในแบบที่คุณจะต้องทึ่งกับมัน พลังจิตไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปครับ แต่มันคือพลังที่เชื่อมโยงกับจักรวาลอันยิ่งใหญ่ที่เราทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของมัน วันนี้เราจะมาพูดถึง เจ็ด วันสู่ชีวิตที่ไร้ขีดจำกัด เส้นทางที่จะปลุกพลังจักรวาลในตัวคุณให้ตื่นขึ้นมา คุณพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตไปตลอดกาลหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ชีวิตทำงานมันไม่ง่ายเลยใช่ไหมครับ ผมเข้าใจดีว่าพวกคุณหลายคนกำลังเผชิญหน้ากับความเครียด ความกดดันจากงานที่ถาโถม ปัญหาความสัมพันธ์ที่ไม่ลงตัว หรือแม้แต่ความรู้สึกว่างเปล่าที่กัดกินจิตใจในยามที่คุณอยู่คนเดียว คุณรู้สึกเหมือนกำลังติดอยู่ในวงจรที่ไม่มีทางออก เหมือนกับว่าชีวิตมันหนักอึ้งเกินกว่าที่คุณจะแบกรับไหว ผมเห็นร่องรอยของความเหนื่อยล้าในแววตาของหลายๆคนที่มาปรึกษาผม ความรู้สึกไร้พลัง ไร้ทางออก มันบั่นทอนกำลังใจคุณลงไปเรื่อยๆ จนบางครั้งก็แทบจะถอดใจไปเลยก็มี ผมเคยเห็นคนที่ทุ่มเททำงานอย่างหนัก แต่กลับไม่เห็นผลลัพธ์ที่น่าพอใจ หรือบางคนที่มีทุกอย่างพร้อม แต่กลับรู้สึกไม่เติมเต็ม สิ่งเหล่านี้มันสะท้อนให้เห็นว่าปัญหาที่แท้จริงอาจจะไม่ได้อยู่แค่ภายนอก แต่เป็นสิ่งที่อยู่ลึกเข้าไปในจิตใจของเราเอง แต่ผมจะบอกว่า ไม่ว่าคุณจะเผชิญหน้ากับอะไรอยู่ก็ตาม มันมีทางบอกเสมอครับ และทางออกนั้นไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลเลย มันอยู่ภายในตัวคุณเอง ใช่ครับ คุณได้ยินไม่ผิด พลังจักรวาลไม่ได้อยู่แค่ในหนังวิทยาศาสตร์หรือนิยายปัมปา แต่มันคือพลังงานที่มีอยู่จริง พลังงานที่เชื่อมโยงกับทุกสรรพสิ่งในเอกภพ และที่สำคัญที่สุด มันอยู่ในตัวคุณทุกคน หลายคนอาจจะสงสัยว่ามันคืออะไร มันทำงานอย่างไร ผมจะอธิบายให้ฟังง่ายๆนะครับ พลังจักรวาลคือแหล่งพลังงานบริสุทธิ์ ไร้ขีดจำกัด ที่ไหลเวียนอยู่รอบตัวเราและภายในตัวเรา มันคือพลังที่ขับเคลื่อนชีวิต สร้างสรรค์ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ และเมื่อเราเรียนรู้ที่จะเชื่อมต่อกับพลังนี้ได้อย่างถูกต้อง เราจะสามารถปลดล็อกศักยภาพอันไร้ขีดจำกัดของเรา และสร้างชีวิตที่เราปรารถนาได้อย่างแท้จริง แต่ก่อนที่เราจะไปถึงจุดนั้น เราต้องทำความเข้าใจกลไกภายในของเราเสียก่อน และนั่นก็คือเรื่องของจักระครับ จักระคือศูนย์รวมพลังงานสำคัญในร่างกายของเรา มีทั้งหมด เจ็ด จุดหลัก ไล่ตั้งแต่โคนกระดูกสันหลังขึ้นไปจนถึงกระหม่อม ซึ่งแต่ละจักระก็ทำหน้าที่แตกต่างกันไป เปรียบเสมือนปุ่มควบคุมพลังงานในร่างกาย ถ้าจักระของเราสมดุล พลังงานก็จะไหลเวียนได้ดี ทำให้ร่างกายและจิตใจแข็งแรง แต่ถ้าจักระไหนไม่สมดุลหรือถูกปิดกั้น ก็จะส่งผลกระทบต่อทั้งร่างกายและจิตใจ ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกไม่มั่นคง วิตกกังวล โกรธง่าย หรือแม้แต่เจ็บป่วยทางกาย การที่เราจะปลุกพลังจักรวาลในตัวเราได้ เราจำเป็นต้องเปิดและปรับสมดุลจักระของเราเสียก่อน เปรียบเหมือนกับการเปิดประตูให้พลังงานจากภายนอกไหลเข้ามาหล่อเลี้ยง และเสริมสร้างพลังงานภายในให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น และนี่คือเส้นทาง เจ็ด วันสู่ชีวิตที่ไร้ขีดจำกัดที่ผมได้ออกแบบมาเพื่อคุณโดยเฉพาะ ตลอด เจ็ด วันนี้เนี่ย เราจะค่อยๆฝึกฝนและเรียนรู้เทคนิคต่างๆ เพื่อเชื่อมต่อกับพลังจักรวาลและเปิดจักระของคุณครับ วันแรก การทำความเข้าใจและยอมรับตนเอง เราจะเริ่มต้นด้วยการสำรวจจิตใจของเรา ทำความเข้าใจความรู้สึกนึกคิดที่อยู่ภายใน และยอมรับในสิ่งที่เราเป็น ไม่ว่าจะดีหรือร้าย การยอมรับคือก้าวแรกสู่การเปลี่ยนแปลงครับ วันที่สอง การหายใจเพื่อชีวิต เราจะฝึกเทคนิคการหายใจแบบโบราณที่เรียกว่า ปราณายามะ เพื่อเพิ่มพลังงานและกระตุ้นการไหลเวียนของพลังงานในร่างกาย การหายใจที่ถูกต้องคือรากฐานสำคัญของการเชื่อมต่อกับพลังจักรวาล วันที่สาม การทำสมาธิเพื่อปลดปล่อย เราจะเข้าสู่การฝึกสมาธิแบบลึก เพื่อให้จิตใจสงบ ปล่อยวางความกังวล และเปิดรับพลังงานจากจักรวาลเข้ามาในตัวเรา การสมาธิจะช่วยให้วันที่สี่ การจินตภาพเพื่อสร้างสรรค์ ในวันนี้เราจะมาฝึกการใช้พลังแห่งการจินตภาพ เพื่อสร้างสรรค์สิ่งที่เราปรารถนาให้เกิดขึ้นจริง คุณจะได้เรียนรู้วิธีการมองเห็นเป้าหมายของคุณอย่างชัดเจน ราวกับว่ามันได้เกิดขึ้นแล้ว พลังแห่งการจินตภาพจะช่วยดึงดูดสิ่งเหล่านั้นเข้ามาในชีวิตของคุณ วันที่ห้า การขจัดสิ่งกีดขวาง เราจะเรียนรู้วิธีการปลดปล่อยอารมณ์ด้านลบ ความทรงจำที่ไม่ดี หรือความเชื่อที่จำกัดตัวคุณเอาไว้ สิ่งเหล่านี้เปรียบเสมือนสนิมที่เกาะกินพลังงานภายในของคุณ เมื่อเรากำจัดมันออกไป พลังงานก็จะไหลเวียนได้อย่างอิสระ วันที่หก การเปิดจักระทั้งเจ็ด ในวันนี้เราจะเข้าสู่การฝึกเปิดและปรับสมดุลจักระแต่ละจุดอย่างละเอียด ด้วยเทคนิคการใช้เสียง การใช้สี และการทำสมาธิเฉพาะจุด คุณจะสัมผัสได้ถึงการไหลเวียนของพลังงานที่เปลี่ยนไป วันที่เจ็ด การรวมพลังและใช้ชีวิตไร้ขีดจำกัด วันนี้คือวันแห่งการรวมพลัง คุณจะได้เรียนรู้วิธีการใช้พลังงานที่ได้สะสมมาตลอด หก วันที่ผ่านมา เพื่อสร้างสรรค์ชีวิตที่คุณต้องการ และใช้ชีวิตอย่างเต็มศักยภาพ ตอนนี้คุณอาจจะกำลังคิดว่า มันจะจริงหรอ ฉันจะทำได้หรอ ผมเข้าใจครับ มันอาจจะฟังดูเหลือเชื่อ แต่ผมขอบอกเลยว่า มันเป็นไปได้แน่นอน และคุณไม่ได้อยู่คนเดียวในการเดินทางครั้งนี้ ผมจะอยู่เคียงข้างคุณในทุกย่างก้าว ลองคิดดูสิครับ อีกแค่เจ็ดวันข้างหน้า คุณจะได้สัมผัสกับชีวิตที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง เจ็ดวันเท่านั้น ที่จะเปลี่ยนความเหนื่อยล้าเป็นพลังงาน ความว่างเปล่าเป็นความเติมเต็ม และความกลัวเป็นความกล้าหาญ เจ็ดวันที่จะนำคุณไปสู่ชีวิตที่ไร้ขีดจำกัด ถ้าคุณพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงแล้ว เราจะเริ่มนับถอยหลังไปด้วยกัน หลังจากผ่านการฝึกฝนเจ็ดวัน คุณจะพบว่าชีวิตของคุณไม่ได้เหมือนเดิมอีกต่อไป คุณจะรู้สึกถึงพลังงานที่เปี่ยมล้นจากภายใน ความคิดของคุณจะชัดเจนขึ้น การตัดสินใจของคุณจะเด็ดเดี่ยวขึ้น คุณจะดึงดูดโอกาสดีๆ เข้ามาในชีวิตได้อย่างน่าอัศจรรย์ ความสัมพันธ์ของคุณจะดีขึ้น คุณจะมีความสุขและสงบสุขมากขึ้น อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน คุณจะตื่นขึ้นมาในทุกเช้า ด้วยความรู้สึกกระตือรือร้นที่จะใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของพลังจิตครับ แต่มันคือการที่คุณได้ค้นพบตัวตนที่แท้จริงของคุณ ตัวตนที่เชื่อมโยงกับพลังจักรวาล ตัวตนที่สามารถสร้างสรรค์ทุกสิ่งที่คุณต้องการ ผมได้เห็นลูกศิษย์หลายคนของผมที่เคยจมอยู่กับความทุกข์และความสิ้นหวัง แต่หลังจากที่พวกเขาได้ปลุกพลังจักรวาลในตัวเอง พวกเขาก็กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง และสร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างไม่น่าเชื่อ ความยุติธรรมของจักรวาลนั้นมีอยู่จริงครับ และมันกำลังจะปรากฏแก่คุณแล้ว หากคุณรู้สึกว่าที่ผ่านมาชีวิตไม่เป็นธรรมกับคุณเลย คุณทำงานหนักแต่ไม่ได้อะไรตอบแทน ความทุกข์ทับถมไม่รู้จบ ถึงเวลาแล้วครับ ที่คุณจะทวงคืนความยุติธรรมนั้น พลังจักรวาลจะช่วยปรับสมดุลทุกสิ่งในชีวิตคุณ ให้ทุกอย่างกลับมาอยู่ในที่ที่ควรจะเป็น ความคิดดีๆ จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา ความตั้งใจที่ดีจะนำพาความสำเร็จมาให้ ความเชื่อมั่นในตัวเองจะนำไปสู่ความสุขที่ยั่งยืน ไม่มีอะไรผิดพลาดไปตลอดหรอกครับ สิ่งที่คุณได้ลงมือทำ สิ่งที่คุณได้เรียนรู้ และสิ่งที่คุณได้เปลี่ยนแปลงตัวเอง จะเป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์ทันแห่งความหวัง ที่จะงอกงามและให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าในที่สุด วันนี้คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตคุณ ความยุติธรรมจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณอย่างแน่นอน เป็นยังไงบ้างครับ คุณสัมผัสได้ถึงพลังงานที่เริ่มก่อตัวขึ้นในตัวคุณแล้วใช่ไหม ผมเชื่อว่าคุณทำได้แน่นอน และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้นครับ ถ้าคุณพร้อมที่จะก้าวเข้าสู่การเดินทางอันน่าทึ่ง เพื่อปลุกพลังจักรวาลในตัวคุณอย่างเต็มรูปแบบ และสร้างชีวิตที่คุณปรารถนา อย่ารอช้าครับ ผมขอเชิญชวนคุณทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้ กดติดตาม ช่อง PaLungChakras พลังจักระ พลังธรรมชาติของเราไว้เลยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ที่จะช่วยให้คุณพัฒนาตัวเองในทุกมิติ และถ้าคุณคิดว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์และแชร์ คลิปนี้ออกไปให้เพื่อนหรือคนที่คุณรักได้เห็นด้วยนะครับ พวกเขาอาจจะกำลังต้องการพลังงานดีๆ แบบนี้เช่นกัน และที่สำคัญที่สุด ผมอยากให้คุณคอมเมนต์บอกผมหน่อยครับว่า คุณพร้อมที่จะปลุกพลังจักรวาลในตัวคุณแล้วหรือยัง หรือมีคำถามอะไรที่คุณอยากรู้เพิ่มเติมไหม ผมอ่านทุกคอมเมนต์ และจะนำมาพัฒนาเนื้อหาให้ดียิ่งขึ้นไปอีกครับ มาสร้างชุมชนคนมีพลัง